ที่นี่นะคะ รวมเพื่อนนะคะ พามานะคะ ที่วัดพระงามค่ะ ประตูแห่งกาลเวลานะคะ แล้วตอนนี้นะคะ รวมเพื่อนจะมีการจัดงานนะคะ ตอนนี้เสื้อเราได้ออกแบบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แบบเสื้อนะคะ เสื้อมีสองอย่างนะคะ แบบหนึ่งเป็นเสื้อปั่นนะคะซิปยาวนะคะ มีกระเป๋าด้านหลังนะคะ รับสมัครแล้วนะคะ เปิดรับสมัครมาร่วมบุญกันนะคะ ในราคาหกร้อยและปีนี้มี วี ไอ พี นะคะแปดร้อยนะคะ ท่านเป็น วี ไอ พี ก็จะได้เสื้อปั่นและจะมีถ้วยด้วยนะคะ ถ้วยให้ด้วยมาเป็น วี ไอ พี แล้วก็เสื้ออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเสื้อซิปสั้นสำหรับเอ่อผู้ที่มีเสื้อปั่นเยอะๆแล้วก็เอาเสื้อซิปสั้นไปใส่ไปตลาดได้ใส่ไปงานที่อื่นได้นะคะ ใส่ไปวิ่งได้ ถ้าเราไม่ปั่นเราก็สามารถใช้เสื้อตัวนี้ได้นะคะ เราได้ออกแบบเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เริ่มมีคนสมัครเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้พี่พี่เขาก็สมัครมาเป็น วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ได้มาอาสาช่วยเป็นมาแชร์ให้กับชมรมรวมเพื่อนนะคะ ขอบคุณพี่ด้วยนะคะ ร่วมอนุ
ลองถามพี่ดิคิดยังไง
เอ่อพี่คิดยังไงคะที่มาสมัครเนี่ยค่ะ ทราบจากทางไหนคะถึงถึงมาสมัคร
ทราบจากอ่าเฟซบุ๊กครับ แล้วก็
ค่ะ
ก็เราก็จิต ที่จะทำบุญ
ค่ะ
ให้กับโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
วิทยาเรา
คือเราทำจริงๆนะคะ มาร่วมกันค่ะ มาร่วมกันร่วมจิตร่วมพลังกันนะคะ เยอะๆนะคะ มิตรภาพบนหลังอานนะคะ มีไม่เยอะพวกเรา เราจะมีแบบเป็นกลุ่มเดียวกลุ่มปั่นจักรยานเราจะมาทางนี้นะคะ มาร่วมกันค่ะ ปั่นได้สุขภาพ ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยว ได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ ได้ช่วยเหลือโรงเรียนนะคะ เป็นทุนการศึกษาแล้วเรายังได้เงินก้อนโตนะคะนำมอบให้แก่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ มาร่วมกันนะคะ เรา เราจะ ทำเอาบุญก้อนโตใส่มือทุกท่านนะคะ ใส่มือนักปั่นทุกท่านนะคะ กลับบ้านไปค่ะ และจะได้รับแต่ความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะคะ เราเปิด รับสมัครแล้วนะคะ ตอนนี้มีสมัครมาเรื่อยๆนะคะ แต่ที่จริงแล้วเขาจะรับสมัครในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ แต่ตอนนี้สมัครมาเลยนะคะ เป็นกลุ่มเราก็มีนะคะ สิบท่านขึ้นไปนี่เราก็มีถ้วยให้นะคะ ถ้วยแห่งเกียรติยศว่าเราเออมาร่วมบุญกันนะ เราคือมีศักดิ์มีศรี คือเรามีบุญบารมีที่รวบรวมคนได้เยอะมาร่วมกัน มอบเงินให้แก่โรงพยาบาลนะคะ ซื้อเครื่องมือนะคะ เป็นการให้ช่วยชีวิตนะคะ เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ ให้ชีวิต ขอบคุณค่ะ มาปั่นกันเยอะๆนะคะ กับชมรมรวมเพื่อนนะคะ ทยาค่ะ